คน นี่ สาวสีสิไปเบิ่งกกกล้วยเนาะ กกยามนี่กกกล้วยแห้งแล้งหลายทุกคน ตื่มกับเขาเจ้าจูดไหม้เบิด เบิ่งติ กล้วยอยู่สวนสองสามกก บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่ เสียงหมากแกลงแบะมาฮอดเลย ພຸ້ນ ອາກຸຍ ກົກໝາກກ້ວຍ. ຕົ້ນຈ້າ ກົກກ້ວຍສາວສີ ຄື ນີ້ ເສຍດາຍເດ້ທຸກຄົນ ເບິ່ງຕິ ໝາກກ້ວຍ ໂອ້ ທຸກຄົນ ເຫງົາອັນໄຟໄໝ້ຈ້າ ເພິ່ນຈູດເນາະ. ໄໝ້ເບິດ ເບິ່ງຕິທຸກຄົນ ມັນຍັງຊິແກ່ຢູ່ບໍ່ນີ້? ເບິ່ງກົກນີ້ກ່ອນ. ກົກນີ້ ກົກນີ້ຕິນີ້. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ທຸກຄົນ. ເຫຼືອງຢູ່ເບິ່ງ ກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເຫັນເຫຼືອງຢູ່ເດີນີ້. ກິນໄດ້ຢູ່. ສຸກຄາກົກ. ທຸກຄົນເບິ່ງຕິ ມັນລວກຈ້ະ ຝົນ ອັນນັ້ນໄຟໄໝ້ນະ. ເສຍດາຍເດ້. ເບິ່ງຕິທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ສູງ ເສຍດາຍເດ້ທຸກຄົນ ເບິ່ງຕິ. ກິນບໍ່ລູກ? ເອົາໃຫ້ມາ ແບະ. ເປັນແບບສີເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ตายแล้วแฮ่งไข้หวัด หากะสิดี ໝາກກ້ວຍຫວານ. ຫວານຕຶງປານໃດ ແຕ່ກະໄຟໄໝ້ໃສ່ກະເລີຍສຸກເລີຍທຸກຄົນ. ເພຍແຮງ. ເຫົ່າຫຍັງອີກ? ເອ ລວກປະມານນີ້. ມາໄດ້ມາເບິ່ງເນາະ. ເກັບໄປໃຫ້ແບ້ ແບ້ກໍມັກກິນເດ້ໝາກກ້ວຍທຸກຄົນ. ໄປ ນີ້ ໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ ເຫັນບໍ່? ໄປໃຫ້ແບ້ບາດນີ້. <coughs> ສ້າງເບື່ອນບັນຍາກາດໄປ ມີງູຈ້ະ ງູໃຫຍ່ຫຼອກຄາບ. ທົ່ງນາ. ໝົດແລ້ວ ໝົດແລ້ວ. <laughs> ເບິ່ງນະ ມັນໝົດແລ້ວ ຊິນຳມາຈັ່ງໃດອີກ? ນີ້ ນີ້ ມັນເຫ່ຍນີ້.
<laughs> มันหมดแล้ว เฮ็ดนาเนาะ เบิ่งติ แล้งแท้แล้งว่าทุกคน เบิ่งติ สวนกล้วยเฮาก็อยู่มอๆ นี้ ขึ้นโนนนี่ก็เส้นทางแล้วก็พ้อหนอง ไปเบื้องนี่ก็หนอง กกอันนี้หลายๆ เขาว่าเป็นยาดีเนาะ อิหยังเขาว่าอีสัง ยาดีอีสังก็บ่ฮู้ดอก งวงช้างนี่นะ ต้นงวงช้าง หลายๆ เก็บไปฝากพี่น้องอยู่ต่างประเทศ โลหนึ่ง 30,000 บ่ ประมาณนี้แหละ ฝากเมือให้เพิ่น วิกนี้สาวสีบ่ได้เก็บอีก ว่าสิน้อยสิเก็บก่อน นี่หนองปลา แคมทางนะ รถไกล ก็บ่ย้านเนาะ เฮาอยู่กัน นี่หนอง น้ำบกทุกคน เว้นไก่ตกดินเนาะ 4 โมงแลง พุ้นรถเที่ยววืนวันวืนวัน ฮอดกลางคืนกลางค่ำก็เที่ยวแบบซี้แหละ เที่ยวบ่ขาดสาย นี่ โค้งนี่มักอันตรายเด้อทุกคน โอ้ รถบรรทุก อ้าว ขอบใจหลายๆ เด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ จ้า Thank you very much จ้า ที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย.